สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกๆคนนะคะอ่าเราจะมาพูดถึงอะไหล่เกียร์ CVT นะคะ สาม ตัวท็อปเรานะคะ แล้วก็สร้างปัญหา เหมือนกันนะคะ อ่าอ่าอะไหล่เกียร์นะคะหลักๆของเรานะคะ ที่ตัวที่แบบรู้สึกว่าแบบมีปัญหามากๆนะคะ เวลาที่ลูกค้าซื้อไปเนาะก็จะมี solenoid เกียร์ค่ะ ห้า ตัว เวลาซื้อไปนะคะ ไม่มีรับประกันลูกค้าบางบางทีซื้อไปก็บอกว่าใช้ได้แบบ สี่ ตัวบ้างอีกตัวหนึ่งใช้ไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือตัวปัญหามากๆเลยนะคะ สายพานเกียร์นะคะ สายพานเกียร์ CVT นี่ก็ตัวปัญหาเหมือนกัน ถ้าเส้นไหนที่ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่ได้ก็คือดีเลย ใส่ไม่ได้ก็คือขาดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวปัญหาเลยนะคะอ่านี่ตัวปัญหาอีกอันนึงก็คือ สมองเกียร์นะคะ หนีไม่พ้นคือสมองเกียร์นะคะ แต่ว่าพี่ๆขาเจ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบเออ ก็เขาไม่มีรับประกันให้เราอะเพราะว่าเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่ซื้ออะไหล่เกียร์ไป ซื้อสมองเกียร์ไป ซื้อ solenoid ไป ซื้อสายพานไป คิดดีๆก่อนนะคะ พี่ๆนะก่อนที่จะซื้อไปเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเราไม่มีรับประกันเนาะพี่ๆเนาะให้ช่างเช็คดีๆ ว่ามันเสียไหมอะไรเงี้ยบางคนบางครั้งที่เราซื้อไป solenoid อาจจะไม่ได้เสีย แล้วเราเอา solenoid ไปใส่มันอาจจะไม่จบ เพราะว่ามันเสียที่อย่างอื่นนะคะ พี่ๆนะมันไม่อาจจะไม่ได้เป็นที่ตัว solenoid เลยก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวสมองเกียร์ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คให้ดีๆนะคะ แล้วก็สายพานบางทีบางครั้งอยู่อาจจะอยู่ที่การตั้งเราได้ศูนย์หรือเปล่า ตั้งได้องศาหรือเปล่านะคะ ไอ้พวกนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกอย่างนะคะพี่ๆเนาะเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะคะ เราต้องรับผิดชอบแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วร้านค้าก็ไม่ได้รับประกัน แล้วตัวเจ้เองก็ไม่ได้รับประกัน แล้วเจ้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าสบายใจในการที่ไม่รับประกันนะคะนะคะ ฝากพี่ๆดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับอะไหล่เกียร์นะคะสำหรับไอ้เจ้าสามตัวปัญหานี้นะคะพี่ๆนะ